คาเฟ่ My Little Farm นะคะ เข้ามาด้านหน้านะคะก็จะเป็น นี่เลย มาถึงก็จะเจอสนามเล็กเล่นแบบนี้เด็กๆอ่ะเขา ตกลงว่าจะทำกิจกรรมก็คือสระว่ายน้ำนะคะ เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำค่ะ อุ้ยมีบ้านเด็กด้วยเหรอคะ ข้างบนมีอะไรบ้างคะ ใครวางยาเอารถวิ่งลงมาก่อน ดีจังเลย เป็นสไตล์แบบคาเฟ่ เล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก แล้วก็มีสนามเด็กเล่น พอประมาณนะคะ ให้เด็กๆได้ปล่อยพลัง แล้วเขาก็ต้องแกว่งคนละทางนะคะ สามารถลอดอุโมงค์ไปได้นะคะ อันนี้คือผู้ใหญ่ไม่ได้นะ ผู้ใหญ่คือ <laughs> สูงกว่านี้ อุ้ยมีเด็กเข้าไปแล้วนะคะ เราจะตามเด็กเข้าไปดีไหมนะ ก๊อก ก๊อกก๊อกโอ้โห ตรงนี้เป็นครัวเหรอเนี่ย
แม่หนูจะเอาผักผลไม้
โอ้โห
แม่หนูจะเอาผักผลไม้ไปซ่อนแล้วก็จะได้
คือเจอแบบนี้เข้าไปตายเลยนะคะ เป็นอะไรที่ต้าหนิงชอบมากเลยนะ การทำกับข้าวเนี่ย โอ้โห ม่วนจอยนะคะ ม่วนจอยมากนะคะ อุ้ย สวัสดีเพื่อนบ้าน เธอมาทำอะไรจ๊ะ นี่ แล้วข้างล่างก็จะมี ปีนเขา ตรงนั้นด้วยนะคะจ้า ตรงนี้นะคะ ใจเย็นนะลูกนะ มาพร้อมเสียงนะคะ ลั่นเลยครับ กลัวเหรอลูกที่กรีดอ่ะ มีคนมาแล้วนะคะ <laughs> อันนี้สไลเดอร์หรือตีลังกาไม่ทราบ ตรงนี้มีอะไร โอ้โห บ้านบอลเต็มเลยในนี้
พี่ด้วย
ค่ะ
พี่ด้วย
นวันชอบไหม โดดลงไปเลยจ้าเด็กๆ ชอบแบบมีที่ยืน โอ้โห บ๊ายบายครับ ไปแล้ว นี่แล้วเขาก็มาล้างตัวก่อนที่จะลงสระนะคะ นี่นะคะที่เรียน <laughs> ว่ายน้ำมาเกิดผลหรือเปล่าคะ ไม่ไปเหรอ ต้องเล่นได้สิคะ ให้อาหารกระต่ายนะคะ ยำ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  นี่ ไม่ทำอะไรนะ มาลุมมาตุ้มกระต่ายอยู่นะคะ น่ารัก เนี่ยต้องดูที่กรง อุ๊ยน่ากินจัง
มัชเมลโล่
ตาเขาชื่อมัชเมลโล่ด้วยอ่ะ
เลยขอกิน
แล้วเขานุ่มนิ่มเหมือนมัชเมลโล่เนี่ยนะ ใช่ปะ
น้องบูเบาๆลูก
ใครจะอุ้มกระต่ายบ้าง กระต่ายจะเข้ากรงแล้วนะ
ใครไม่อุ้มกระต่ายเข้ากรงแล้วนะท่านหนิงอุ้มไหม
ลองอุ้มดูสิลูก แต่ห้ามตกใจนะ เดี๋ยวเขายิ่งตกใจกว่าหนูอีก ฉลามอุ้มไหมครับ ลองอุ้มกระต่ายไหม
อุ้มดิ เนี่ย
กอดเขาก่อน กอดเขาหน่อย กอดเขาหน่อย
เนี่ย
โอเค
จะจิกไหม อ๋อไม่นะ อ๋อไม่
ลองดูสิ ลองดูสิ สวยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ก็ทำให้ดู
ก้านให้ก้านก่อน เออเอามือจับเหรอน้องเอามือจับหรือโอเค
จับได้
เอาจับได้ใช่ไหม
ระวังไก่ออกนะคะ
ให้ตอนไหนคะ
ให้ในนี้ก็ได้
เอาให้ในนู้นน้องไปให้ในนู้นลูก
อย่าไปจับตัวไก่นะลูก นี่นะคะ แล้วเวลาเขาไข่เขาจะมานั่งในนี้เหรอคะพี่ อ๋อค่ะ
เหลืออยู่
น่ารักอ่ะ สุดหล่อสุดหล่อ